อาชีพทำเงินเลี้ยงชันโรง 600 รังในสวนยาง บริเวณสวนยางพาราหมู่ 6 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ที่อยู่ระหว่างการกรีดเพื่อเอาน้ำยางทำเป็นก้อนขาย ระหว่างแถวต้นยาง ได้มีการเลี้ยงชันโรงประมาณ 6 สายพันธุ์ จำนวนมากกว่า 600 รัง ลักษณะการเลี้ยงใช้ขอนไม้เก่า และเป็นกล่องไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง มีหลังคากระเบื้องปิดทับไว้ ให้ชันโรงอยู่อาศัย ตั้งเป็นเสาสูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อย ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น ให้ชันโรงหรือผึ้งจิ๋วได้ออกหากินอาหารจำพวกเกสรดอกไม้ป่า ทำให้น้ำหวานมีรสชาติที่แตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่นางไพรินทร์ชูรอด ประธานวิสาหกิจชุมชนรินชูชันโรงบ้านบางกล้วย อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี พร้อมสามีและลูกสาว กำลังช่วยกันเก็บน้ำผึ้งชันโรงด้วยอุปกรณ์เครื่องดูดแต่ละสายพันธุ์ ลงบรรจุขวดด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากตัวชันโรงจะคอยบินวนรบกวนตอมตามตัว เส้นผมและเสื้อผ้า โดยเฉพาะคนที่ใส่เสื้อผ้าที่มีสีดำ จะมีตัวชันโรงไปตอมเกาะไม่ยอมไปไหน แต่ละกล่องจะมีการจดบันทึกไว้ด้านหน้าในการเก็บน้ำผึ้งชันโรงแต่ละครั้ง เพื่อง่ายและสะดวกในการดูดเก็บน้ำผึ้งนำไปบรรจุขวด นางไพรินทร์ชูรอด ประธานวิสาหกิจชุมชนรินชูชันโรงบ้านบางกล้วย กล่าวว่าพื้นที่เลี้ยงชันโรงที่อำเภอวัดเพลงมีน้อย จึงอยากขยายเพิ่มขึ้น ที่มาอยู่ในสวนยางที่อำเภอสวนผึ้ง โดยเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นสวนยางพาราได้ให้โอกาสจึงเข้ามาเลี้ยง มองว่าสามารถเลี้ยงได้ช่วงที่เข้ามาใหม่ๆ เห็นตัวชันโรงพันธุ์พื้นถิ่นบินตอมดอกไม้ ส่วนพันธุ์ชันโรงนำมาจากหลายจังหวัดเพื่อเอามาไขว้ไม่ให้เลือดชิดกัน มีอยู่ทั้งหมด 6 สายพันธุ์เช่น พันธุ์โทราซิก้า ปากแตรใหญ่ อิตามา ขนเงิน ไข่แผง เอพิคาริส แต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกัน ถ้ากายภาพจะต่างกันที่สีและขนาดไซส์ลำตัวที่สวนยางพาราเลี้ยงอยู่ประมาณ 600 รัง ส่วนที่อำเภอวัดเพลงอีกกว่า 600 รัง การเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นพันธุ์เล็กขนเงิน จะใช้เกียงตักน้ำผึ้ง เอามากรอง ถ้าเป็นพันธุ์ตัวใหญ่ จะใช้อุปกรณ์เครื่องดูด ข้อดีของตัวดูดน้ำผึ้ง จะไม่ทำลายรังเลี้ยงเสียหาย เวลาเก็บน้ำผึ้งเสร็จ ตัวชันโรงจะซ่อมแซมรังเองอัตราเก็บน้ำผึ้งต่อรังได้ประมาณ 1 ลิตรทุก 6 เดือน เก็บประมาณครึ่งหนึ่ง คือ 50% ของรัง อีก 6 เดือนก็จะมาเก็บส่วนที่เหลือในรังต่อไป
รังเนี่ย ต่อรังได้ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมคะต่อรังได้ประมาณ1 ลิตรเราเก็บทุก6 เดือนค่ะ
1 ลิตร 6 เดือน
ค่ะทุก6 เดือน
แล้วไม่ได้เก็บสลับกันไปเหรอหรือว่าแล้วแต่เขาทำรัง
ของเราเนี่ยเราจะเก็บครึ่งหนึ่งคือ 50% 6 เดือนนี้
ครับ
อีก6 เดือนก็มาเก็บอีก 50% ของฝั่งนี้
ครับ
ได้หนึ่งรัง
แล้วแต่ละปีเนี่ยเราจะเก็บได้เยอะแค่ไหน
เยอะ
รวมกันแล้วนะ
เยอะเยอะค่ะ เยอะเพราะว่าพันธุ์ตัวใหญ่นี่น้ำผึ้งเยอะแล้วเรามีหลายรัง
แล้วตอนนี้แต่ละปีเนี่ยเราได้ปริมาณเท่าไหร่
ปริมาณต่อปีน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
เกิน50 กิโลค่ะ
โอ้โห กิโลละ
กิโลละที่เราจำหน่ายอยู่ใช่ไหมคะ1,500 1,500 บาท
ชันโรงทั้งหมดการเก็บน้ำหวานปริมาณต่อปีอยู่ที่ 50 กิโลกรัม ราคาจำหน่ายประมาณกิโลกรัมละ 1,500 บาท จำหน่ายหน้าเพจและแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอสวนผึ้ง ขนาดขวดละ 600 ถึง 1,500 บาท สำหรับรสชาติของน้ำผึ้งชันโรงจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นพันธุ์ขนเงินพื้นถิ่นจะมีรสชาติหวานนำเปรี้ยวตาม ถ้าเป็นพันธุ์อิตามาซึ่งเป็นพันธุ์ป่าจะมีรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามสำหรับสรรพคุณของน้ำผึ้งชันโรงที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ในตัวน้ำผึ้งจะมีสารฟลาโวนอยด์ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อโรค ยับยั้งการเติบโตของเชื้อราและจุลินทรีย์ รวมถึงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีเอนไซม์ที่ช่วยดูดซึมสารอาหาร ส่งเสริมให้ปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกายดำเนินไปอย่างสมดุล มีโปรไบโอติก กลุ่มแบคทีเรีย หรือยีสต์ที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร และระบบอื่นๆ ยังสามารถช่วยลดอาการไอ เจ็บคอ ลดอาการเหนื่อยล้า ช่วยฟื้นฟู ปรับสมดุลให้ร่างกาย และช่วยผ่อนคลายหลับง่ายขึ้น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นผิว และยังช่วยลดการอักเสบของผิวหนังสำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยง หรือศึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Facebook รินชูชันโรง บ้านบางกล้วย หรือโทรศัพท์หมายเลข 095 585 9299 063 149 4467 ค่ะ